นิว ชงยกตัวเครื่องให้ใหม่หน่อยมันจะถ่ายโค้ดข้างหลัง อืมไม่ต้องละ โค้ด
อันนี้ตัวเก่า
อืมอันนี้ตัวเก่า มาจากอันนี้อ่ะแกะตัวใหม่
ถ้าส่งไปอีกแล้วไม่ไม่รับของ
ลองให้
คือ ส่งกลับมาคือไม่นั่นแล้วนะ
ไม่ไม่คืนแล้วนะ
ไม่คืนแล้วนะ เพราะว่ามันเสียค่าส่งหลายรอบเลยเนี่ยแล้ว
รอบละสามร้อยสามร้อย
อะไรเออ อะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย
ลองเครื่องให้เขาด้วย เอาถุงออกเอาออกมา
อ่ะ อันนี้ไม่ให้ไปนะ อันนี้คือของเก่าที่ใส่มา คือจะคืนของแต่ใส่ จะจะเปลี่ยนตัวใหม่แต่ใส่ถุงมาอย่างเงี้ยตั้งแต่ครั้งแรกแล้วครั้งที่สองก็อย่างเงี้ย ก็คือเดี๋ยวสลับกันไปใส่กล่องเก่าไปด้วย อ่ะ พวกคู่มือนี่ก็ไม่ได้ให้ไปนะ อันนี้ก็ไม่ได้ให้ ก็ต้องสลับใส่ ไอ้นี่ไป กล่องพวกนี้ก็ไม่ได้ให้ไป
เอาไปแต่ตัวเครื่องเพราะกูบอกเขาแล้วว่ากูให้แต่ตัวเครื่องอยากได้เครื่องใหม่ก็เปลี่ยนแค่ตัวเครื่อง
เพราะว่า
อ่ะลองเครื่องให้เขาด้วย อืม นี่นะ นี่นะ โค้ด นี่นะ
แปะใบประกันยัง ใบประกันแปะเขาเลย
แปะเครื่องไหน
ข้างหลังอ่ะแต่เอาไหมเอาเอามายังอ่ะทั้งสองเครื่องอ่ะ
เครื่องนี้ใช่ไหม เอาทำมาแค่ใบเดียว งั้นเองไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้องเอาแค่อันเดียวก็อันเดียว อันเนี้ย
เดี๋ยวปิดฝากล่องให้เขาเห็นด้วย
ก็เครื่องเป็นรอยเยอะฝุ่นก็เยอะ
ตั้งไว้เท่าไหร่
นั่นเบอร์อะไร เก้าสิบ เอ เก้าสิบ เอ เหรอ
อืม
ไม่เหมือนกันเลยคนละรุ่นกันเลย
แสดงว่านะรุ่นเก่าหรือรุ่นใหม่ อันนั้นปีอะไรอ่ะสองสองนี่สองสาม
ไอ้นี่ตำแหน่งแท้งอยู่ข้างหน้านะ อันนี้อยู่มาอยู่ข้างหลัง ไม่เหมือนไม่เหมือนกันทรงไม่เหมือนกันเลย
อันนี้รุ่นใหม่กว่า ของตั้งมาเท่าไหร่
โรงงานมันยี่แปด ลงไหมอ่ะ ลงปะ
ไม่เคยลงแต่เช้า
มันมันไม่มีน้ำอยู่ในนี้ไง กล่องโฟมก็ต้องสลับไปด้วย
อืม
อ่ะมาตัดเป็นกล่องโฟมนี้ อ่ามันกว้างไม่เห็นด้วย อ๋อไม่ใช่ อันนี้กล่องเก่า ขาน่าจะเหมือนกัน ขาก็คืออันนู้น โฟมมันต้องอันนี้ อันนี้โฟมมันเก่า
เดี๋ยวก่อนใส่กล่อง เดี๋ยวใหม่ให้เขาดูรหัสอีกทีหนึ่ง
เนี่ยของอันใหม่ทั้งหมด ก็หัวนั้นก็ ใหม่
อ้าวแล้วไม่เอานี้ไปใส่อันใหม่อันนั้นจะได้ยกใส่
ทำไมนะ
อันเนี้ยจะได้ยกใส่อันใหม่ไปเลยไง
เนี่ย
อืมแล้วโฟมก็ย้ายมาไว้อันนี้ เอ็งเอาออกมาทำไมอะโฟม
ไม่ฝามันไม่เหมือนกันนะฝากล่องโฟม
อ๋อเหรอ
นี่ก็ตำแหน่งฝามันไม่เหมือนกันอะฝาบนอาจจะต้องสลับ แต่มันมันทำช้าเพราะว่ามันไม่มีน้ำไง โอ้ต้องรออีก อ่ะ ลงมายัง
อืม
ลงไหม
มันขึ้นสามสิบจุดหก
ขึ้นมา
อืม
ก็เป่าลมมันร้อน
เจ็ด
ลงไหม
หก
ลงอ่ะ
เอาละลงละสองละ
ลงอ่ะ
ลงเรื่อยๆเลขเก้าละ
แล้วก็หาว่าเครื่องมีปัญหาอีกเพราะว่าอุณหภูมิลงช้า คือเซ็นเซอร์มันลอยอยู่บนอากาศ เซ็นเซอร์มันลอยอยู่บนอากาศนะ แล้วก็ มันไม่มีน้ำอ่ะเป็นสื่อทำความเย็นคอยไปถึงเซ็นเซอร์ มันก็เลยตรวจจับไม่เจอว่าอุณหภูมิมันลดลงแล้วถ้าเขาไม่เข้าใจให้คนไทยแปลเอา อ่ะแต่ที่เป่าลมไปเนี่ยคือต้องการให้ลมเย็นนะพัดผ่าน คอยเย็นแล้วก็ไปโดนเซ็นเซอร์อุณหภูมิจะได้ลง อ่ะใช้ได้แล้วเนี่ยตัดแล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม
ตัวแป้งใส่ไปแล้วกัน
อืม
ฐานนะต้องเอาอันนู้นมาใส่ เฮ้ยมันไม่ได้มีเก็บปอกสายมันไปเอาไปหรือเปล่าวะ
วางไว้อยู่เมื่อกี้ ตัวเก่านะอันนู้นตัวเก่า
ตัวเก่า กล่องก็เอาของอันเก่าด้วย
อืม อืม ยกใส่ลงไป
มันมีข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งคือ อันนี้เป็นรุ่นใหม่กว่า ตำแหน่งตรงนี้ไม่เหมือนกัน อันนี้คือเครื่องใหม่ อ่ะแล้วเราไปเทียบกับเครื่องเก่า ตำแหน่งท่อมันอยู่ไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันจะอยู่มาทางข้างหน้าตำแหน่งท่อ อันเนี้ยมันจะอยู่กลางมาทางข้างหลังกลางเครื่อง อ่าตัวสังเกต
อืม อ่ะ นี่นะ นิวนะ นิว นี่ดูให้จบด้วยคลิปอะ
อ่ะ นี่แล้วก็แกะอันนี้มาด้วยนะ
ไม่ให้ไปอันนั้นอะอืม
เหมือนไม่ค่อยลงอ่ะ
อืมถุงเก่าอยู่นู่น
ฝาบนของเขาอันเก่าอยู่นี่
ฝา อันเก่า
แต่ฝาอันเก่าน่าจะใส่ไม่ได้ ลองดู อ่ะฝาใส่ไม่ได้ อันนี้ฝาเก่าของเขาอันนี้คนละฝานะอันนี้ของเก่าใส่ไม่ได้ ฝาใหม่ ไอ้ปอกนั่นเอาไว้ไหนวะใหม่
หยิบอันนั้นมาให้เขาก่อนถุงนั้นนะเอามาคืนเขา
เออรู้แล้วแต่ว่าปอกกลัวปอกไว้ไหนไม่รู้
เมื่อกี้มึงโยนลงไปข้างล่างอ่ะ
นี่มา
ไม่ใช่ เดี๋ยวหาเดี๋ยวหาเอาอันนั้นมาด้วย
อืม อืมคอต่อก็งอใส่ถุงนี่มา
ไปปิวไปนู่นแล้ว
เรื่องหาย สายรัด กูไปไว้ไหนแล้วด้วย
เออเดี๋ยวหาให้ปิดฝาปิดกล่องเลย
ขนส่งแม่ง
ส่งโดนช้ำ
ทำ ของเสียหายฮะ
สีแดงกันอะ แปะให้ทั่วเลยแปะปิดหน้าไปให้หมดเลย
ครั้งที่แล้วก็ปิดไปทั่ว
ไม่มีประโยชน์
เล่นของกูซะ ของแม่แม่เขาไปให้แม่ให้เขาไปเอาของมามั้งโหแท็กซี่หน้าคุ้นๆอยู่
เดี๋ยวหาแกะเปลี่ยนอีก
เปลี่ยนหรอก ขายของมาตั้งหลายปีแล้ว
ก็เขาบอกเรารีวิวเองไงอย่าซื้อเองรีวิวเอง
จะ บ้าหรือเปล่า ไม่ว่างขนาดนั้นหรอกเงินมีอยู่แล้วจะไปขายให้
จบ
ที่ตีกลับมารอบสองรอบสามเนี่ย รอบสองรอบสามมาเนี่ย
โอเคแล้วนะ
โอเคก็ส่งพร้อมส่ง